Line App ครับ ว่าเกิด error ตัวนี้ error notification ซูมหน่อย Your buying request was not posted successfully ก็คือ อาร์ เอฟ คิว ที่เราโพสต์เข้าไปเนี่ย มันไม่สามารถที่จะโพสต์ลงได้นะ This may be because you have posted too many times อาจจะเกิดจากคุณโพสต์มาหลาย ๆ ครั้งเกินไปนะครับ หรือ your post has been identified as a security risk หรือโพสต์ของคุณเนี่ยถูกจำแนกออกมาว่ามันมีปัญหาเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะ ส่วนปัญหาแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราโพสต์หลายครั้งเกินไป เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ถ้าเราทดลองทำมันจะได้ไหม คือตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์ของ Alibaba หรือเปล่า หรือว่าเป็นปัญหาที่ข้อมูลของลูกค้านะครับขั้นแรกผมก็เข้าไปที่ alibaba dot com ก่อนเลย เสร็จแล้วที่ตัว Alibaba เราก็ sign in เข้าไป เดี๋ยวผม sign in ด้วย test account ก็แล้วกัน sign in นะครับ เวลาที่เราจะ post อาร์ เอฟ คิว เนี่ย ให้เราเข้าไปที่ระบบหลังบ้าน ก็คือเข้าไปที่ My Alibaba แล้วเลือก Communication นะครับ แล้วก็เลือก อาร์ เอฟ คิว Market เอาไว้หา หรือจะเลือก อาร์ เอฟ คิว Subscription ก็ได้ กดอันนี้ เอาล่ะ เราจะ post อาร์ เอฟ คิว ละ ขอ ขอดูหน่อย ที่ อาร์ เอฟ คิว Subscription มันมีคำเตือนบอกว่า Alibaba is now adjust the product category transfer your product to another mall เป็นปัญหาเรื่องของ category ให้เราใส่ใจดูนิดนึง เพราะนั้นเรามาดูที่ category แล้วก็ keyword อ๋อเขาเปลี่ยนนิดนึง โอเค โอเค เอาล่ะ keyword งั้นจริงๆ เพื่อความไม่งงผมย้อนกลับไป อาร์ เอฟ คิว Market ดีกว่า เพื่อที่ไปเข้าหน้าที่เป็น sourcing นะครับ อันนี้คือหน้าที่เขียนว่า sourcing dot alibaba dot com นะ ในหน้านี้สามารถที่จะเข้ามาเองด้วย ยู อาร์ แอล ตัวนี้ก็ได้เลยนะครับ sourcing จุด alibaba จุด com ในหน้านี้เราเอาไว้ล่าหา อาร์ เอฟ คิว ก็คือ Search หาความต้องการของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะ Post อาร์ เอฟ คิว ในฐานะผู้ซื้อ ต้องการเป็นผู้ซื้อ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ Please go to อาร์ เอฟ คิว if you think uh, recommend us not good อ๋อไม่ใช่ เราต้องการเป็นผู้ซื้อ คือระบบเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง interface ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าการทำงานเดิมๆเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ เพราะนั้นเราต้องหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ Request for quotation อ่ะกดเข้าไป นี่คือ อาร์ เอฟ คิว ถูกแล้ว โอเค เจอละ Sourcing Solution อยู่มุมบนซ้ายนะครับ แล้วเลือก Submit นี่ Submit อาร์ เอฟ คิว ก็คือเราต้องการที่จะส่งตัว อาร์ เอฟ คิว เข้าไป กดเข้าไปเลย เอาละมาที่หน้านี้ละ ก็คือหน้านี้เขาบอกว่าให้ tell supplier บอกผู้ขายของคุณว่าคุณต้องการอะไรนะครับ ก็ไปที่ product basic information เราอยากจะซื้ออะไร เออผมอยากจะซื้ออะไรดี อันนี้เป็นการทดสอบนะ ผมอยากจะซื้อ product name natural soap category เมื่อกี้เขามีเตือนเราว่า category มันเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าวิธีหา category ง่ายๆเนี่ยเราก็ search ตรงนี้เลย soap โอเค ต้องการ body supply เป็น soap นะฮะ แล้วก็กดโอเค sourcing type ต้องการประเภทไหน เอ่อ customize product ก็คือเราเลือกได้เนาะ non customize คือเขาทำมาแล้วอาจจะเป็นแบรนด์หรือเป็น solution หรือ business service ผมต้องการแบบที่ไม่ต้อง customize อ่ะ ก็อยากจะให้เขาเสนอมาเลยนะฮะ sourcing purpose ผมจะใช้ส่วนตัว personal use นะครับ quantity เราจะเอามาแจกพนักงาน เราสั่งสัก สามพัน ก้อน Trade เอฟ โอ บี เอ่อ prefer unit price ก้อนละเท่าไหร่ดี สบู่ สามพัน ก้อน ก้อนละเหรียญเดียวอ่ะหนึ่งเหรียญ ก็คือก้อนละ สามสิบ กว่าบาทนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าไม่ไม่ได้ถูกนะครับ เราต้องการของคุณภาพดีนิดนึงก้อนละเหรียญ smell กลิ่น กลิ่นแบบ เอ่อ ลาเวนเดอร์ไหมกลิ่นลาเวนเดอร์ type ชนิด สบู่อาบน้ำนะฮะ bath soap ingredient เป็น herbal ไม่เอา chemical นะ herbal age group โดยทั่วไปก็สำหรับ adult detail detail คือสิ่งที่เราจะพิมพ์แล้วว่า I want to buy natural อ๋อมีปัญหาในการพิมพ์ โอ้ ลบไม่ได้ เอ้า มีปัญหาในการพิมพ์ตลกมากอ๋อ ออแกนิก โอ้ระบบพิมพ์ก็รวนนะครับเนี่ย เปิด Notepad พิมพ์ใน Notepad ก่อน I want to buy natural or organic soap เอาอย่างนี้นะครับ ไม่เอา chemical เอ่อ ต่อไปเราก็ค่อยๆใส่ detail เข้าไปเรื่อยๆนะครับ Supplier capability อ๋อต้องการโรงงานที่มีมาตรฐานเนาะ สบู่เนี่ยต้องเป็นมาตรฐานอะไร ไอ เอส โอ หนึ่งหกเก้าสี่เก้าเดี๋ยวนะ ไอ เอส โอ หนึ่งหกเก้าสี่เก้าเป็นมาตรฐานรถยนต์ไม่ใช่ สองพัน สองหมื่นสอง จี เอ็ม พี เฉยๆได้ไหมมาตรฐานอุตสาหกรรม เดี๋ยวหาก่อนนะครับ จริงๆ เอฟ ดี เอ เนี่ย Food and Drug ต้องการ Food and Drug หรือไม่เอามาตรฐานก็ได้ อยากให้คนมาเสนอเยอะๆอ่ะงั้นลบมาตรฐานไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเองนะครับ Other requirement ไม่ใส่ Shipment and payment Shipment method เอ่อ Sea มาทางเรือ Destination มาที่บ้านเราประเทศไทย Lead time date after supplier receive ตึ๊ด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  lead time เอาให้สัก สิบห้า วันนะฮะ Payment term ที ที เดี๋ยวผมโอนเงินให้ โอเค I agree to share my business card I have read understood โอเค ผม submit เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้จริงๆด้วย ขึ้น error เดียวกันเลย Error notification your buying request was not post successful this may be because you have post too much time ทั้งๆที่นี่คือโพสต์แรกนะฮะ Your post has been identified as security risk นี่นี่คือตลกนะฮะ ไม่สามารถโพสต์ อาร์ เอฟ คิว ได้จริงๆด้วยจากในระบบนะ เอาละแปลว่าสิ่งที่ลูกค้าส่งมาไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผม recheck คะแนนนิดนึง คะแนนคือเกรดนะ แปลว่าเราให้ข้อมูลก็ดี attachment ก็สามารถใส่รูปภาพได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวไป search รูปภาพสบู่มาก่อน soap ไม่ใช่ นี่มัน soap แก้วอ่า เนี่ย ผมต้องการสบู่แนวธรรมชาติ เอาอันนี้ นี่นี่นี่อันนี้ ผมเซฟมา อ่า บันทึกรูปภาพ ไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนนะครับ เอ่อ เอาแนวนี้สบู่น้ำมัน ชึบ บันทึกรูปภาพ ไปที่ soap ไม่เอาสบู่กลีเซอรีนนะ เอาแนวสบู่น้ำมัน แนวนี้ บันทึกรูปภาพ เป็น soap อะไรอย่างนี้ โอเค อ่ะ ย้อนกลับไป แล้วผมก็จะใส่รูปให้เขา เป็น จะเห็นว่าบางทีมันยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับเนี่ยโพสได้ทีละรูป โอเค ต้องการซื้อ Natural Organic Soap มีรูปภาพคล้ายๆดังนี้ ขอให้เสนอราคามา นี่คือ request for quotation ต้องการซื้อนะครับ กด submit ขึ้น error เดิม โพสไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวผมต้อง capture หน้านี้ เราก็จะไปถามทีมงาน ว่าตอนนี้ระบบมี error อะไร ทำไมถึงโพสสินค้าไม่ได้นะครับ เอาละเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราทำอีกครั้งหนึ่งนะ ด้วย Account ที่เป็นของส่วนตัวแล้วผมล็อกเอาท์ก่อน เสร็จแล้วผม sign in ด้วย Account ส่วนตัว เอาล่ะ แล้วผมก็จะไปซื้อสินค้าเหมือนเดิมนะครับ Natural Soap Category ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย Soap กดโอเค uh, Sourcing type ผมเปลี่ยนหน่อยนึงก็ได้เป็น Customize Product ต้องการ โอ อี เอ็ม ไปเลย มา ราคา Customize Logo อ่ะ โอเค อ๋อ เลือกได้เจ็ดอย่างนะ เอาสองอย่างพอ เอ่อ sourcing purpose ต้องการสำหรับเอาไปขายต่อบ้างทีนี้ quality quantity ปริมาณซื้อสัก ห้าพัน ชิ้น เพราะเราจะไปขายต่อ เอฟ โอ บี เอ่อ prefer unit ชิ้นละเหรียญพอ ไม่ ถ้าจะซื้อขายต่อต้องขอถูกหน่อย ศูนย์จุดเจ็ด เหรียญ แล้วเดี๋ยวไปขายเหรียญหนึ่งนะฮะ กลิ่นชอบ จัสมิน type เป็น bath soap ingredient เป็น herbal แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ handmade มีปัญหาในการพิมพ์ตรงนี้ เพราะนั้นผมก็จะไปพิมพ์อย่างนี้ I want to buy handmade natural or organic soap อย่า copy วางเข้าไปนะครับ attachment ใส่รูปเมื่อกี้ที่เราไปโหลดมา หน้าตาสบู่ที่เราต้องการเป็นแนวนี้นะครับ โอเค เป็นแนวนี้ เสร็จแล้ว certify ไม่ไม่ต้องใส่นะ ไม่ไม่ต้องการ cert เอาเอาใส่สักหน่อยแล้วกันให้มันแตกต่างจากเมื่อกี้ ขอเป็น cert เอฟ ดี เอ ต้องมี อย. เป็นสินค้าเครื่องสำอางมา เอฟ ดี เอ เอ่อ shipment method เป็นส่งทางเรือประเทศไทย shipment in ยี่สิบ วันเลย ไม่รีบ Term ที ที โอเค I want to buy share โอเค กด submit อ่ะ ทีนี้ได้นะฮะ submit successful manage by buying request buying request quality rating สาม Evaluate based on ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Tell supplier who are you เอ่อ company address เอ่อ ต้องภาษาอังกฤษ ไม่ไม่ใส่แล้วกัน ยังไม่ใส่ ยอมไหม Country Thailand State Province Bangkok City Bangkok คือภาษาจีนไม่เอาอ่ะ มันมีความยากเหลือเกินรวนนะเนี่ย ระบบอย่างรวนเลยรวนมาก คือใส่ไม่ได้ รวนมาก ใส่ได้แค่นี้ฮะ search ไม่ได้ เหมือนจะดีนะ แต่ว่าไม่ดี โอเค ตรงนี้สามารถ search ได้ ตัว B อยู่ไหน เจอแล้ว Bangkok อ่า City อ่า City ในที่นี้หมายถึงเขตเนาะผมของผมเป็นทุ่งครุ ทุ่งครุอยู่ไหน ทุ่งครุ ทุ่งครุ โอเค Zip code โอเค อ่ะกรอก ยอมไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ยอม ไม่ยอม อ่ะ ไม่เป็นไรกรอกแค่นี้ก็แค่นี้ By clicking submit below I agree allow process verification information โอเค ก็คือหมายความว่าจะมีคนตรวจนะฮะ Buyer information process term tell supplier who you are เอิ่ม แล้วทำไมไม่ให้ submit อ่ะ Submit button below I agree to allow Alibaba to process and verify the information I have provided in accordance ก็ก็ถูกแล้ว เหมือนว่าเรายังกรอกไม่ครบนะ ที่เรากรอกไม่ครบคือ address นะ address ไม่ได้กรอก พี่ไม่ให้เปลี่ยน ตลก ตลกมากเลย ตลกกับเขามากเลย คือ คือจะมาที่ประเทศไทยอะครับ Thailand Thailand แต่ต้องแก้ address address แก้ไม่ได้ ไม่รู้ทำไม แล้วก็ Bangkok Thailand อ่า Bangkok City ทุ่งครุ นี่คือความหงุดหงิดประมาณหนึ่งของการใช้ระบบจีนนะเนี่ย มันไม่ support แบบของฝรั่ง อ่ะ ทีนี้ยอมละ submit ได้ละ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ยอมคือข้างบนมันไม่ได้กรอกนะฮะ แต่ตอนนี้ที่ข้างบนมันผิดอ่ะ อ่า ต้องกรอกเป็นหนึ่งศูนย์ห้า นี่คือบ้านเราอ่ะ แต่ว่ามันไม่ยอมให้กรอก เนี่ย ผมไปกรอกที่อื่นได้ไหม เรา copy paste เอา อ่ะ paste เอา เหมือนจะได้นะครับ Bangkok ปวดหัว เอาไปนว่าเดี๋ยวผมมั่วๆที่อยู่ไปก่อนละกันนะ เอาที่เขาขึ้นมานะฮะ ผมมั่วๆไป ยู เอส เอ ไป ไม่งั้นมันไม่ยอมให้เรา submit Thailand Bangkok City ทุ่งครุ อ่ะ ทุ่งครุหาย เอิ่ม เจอละ ทุ่งครุ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ submit ฮะ โอเค Company information submit successfully เท่ากับว่าเราส่ง อาร์ เอฟ คิว ไปเรียบร้อยแล้วนะ Manage my buying request เช็คดูสิ อ่ะ เนี่ย อาร์ เอฟ คิว ของผมมาละ ห้าพัน ชิ้นนะครับ มีรูปภาพเรียบร้อย เพราะนั้นสิ่งที่ผมจะรอก็คือ เดี๋ยวผมรอให้ เอา approve เลยทันที approve ละ ทำไมเร็วขนาดนี้ ระหว่างที่เมื่อกี้เราพยายามแก้ที่อยู่ คนจีนเข้ามาดูแล้ว approve เลย คือบาง บางทีต้องบอกว่าบางทีเป็นคน บางทีเป็นระบบนะฮะ โอเค ทีนี้สังเกตนิดนึง ตรงเนี้ยมุมบนซ้ายเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ในโหมด buy แล้วนะ ไม่ใช่ sell แล้วนะ โหมด buy คือ Alibaba หลังบ้านมันเลือกได้สองโหมด คือเป็น buy กับ sell นะครับ ปกติถ้าเราขายของเรามักจะเลือกโหมด sell นะฮะ อันนี้เมื่อกี้คือโหมด buy จะซื้อของ เอาละอืมอ่ะ แล้วหน้าเมื่อกี้หายไปไหน เดี๋ยวเขาลอง back คือ อาร์ เอฟ คิว ของเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะรอนะครับ ก็จะมี ซัพพลายเออร์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะ เขาจะมา quote ราคาให้เรา สิบ เจ้านะครับ แล้วเราจะเข้ามาดู คือก่อนหน้านี้ผมได้ทำ อาร์ เอฟ คิว มาแล้วรอบหนึ่ง คือเป็น soap making machine จะซื้อเครื่องทำสบู่นะครับ แล้วก็มี ซัพพลายเออร์ เนี่ยเข้ามา quote ราคาให้เยอะเลย view quotation นี่ฮะ เยอะเลย เป็นคนจีนล้วนๆนะฮะเนี่ย เพราะว่าจีนก็จะเก่งเรื่องการขายเครื่องจักรนะครับ หน้าหน้าที่เราในฐานะผู้ซื้อเราก็จะเข้ามาดูอะครับ ว่าเราสนใจอันไหน แล้วเราก็คุยกลับไปนะฮะเนี่ย contact now หรือว่าจะ view quotation สมมุติเราสนใจนี้เป็น Gold Member มาแล้ว สิบสอง ปี มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เข้าไปอ่านใน detail จุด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 โอเค สนใจแล้วก็คลิก contact นะครับ ระบบก็จะพาเรามาคุยกับเขาว่าจะ according to เอ่อ quotation อะไรเงี้ย ก็ต่อรองราคาไปแล้วก็ส่งข้าวของนะครับ ไอเมนูเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะ buying lead แล้วก็ my R F Q คือตรงนี้นะอยู่ในคะแนนคือ grade ทีนี้ผมสงสัยว่าเมื่อสักครู่เนี้ยเท่ากับว่าเราใช้ test account ที่เป็น Gold Member มัน post R F Q ไม่ได้ แต่ free member ที่เป็น account ส่วนตัวเนี้ย post R F Q ได้ เพราะนั้นผมจะย้อนกลับไปทำ Gold Member อีกทีหนึ่ง sign out แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปทำผมจะเปลี่ยนจากโหมด sell เป็นโหมด buy ดูที่มุมบนซ้ายนะครับ ตอนนี้เป็น sell ขอเปลี่ยนเป็น buy เอาละเป็น buy หน้าจอก็สีส้มนะ แล้วไปเลือกที่ my list ไม่ใช่ my list ต้องเลือกที่ order lead แต่ตรงนี้ไม่ไม่มีอ๋อ มันอาจจะแบ่งเนาะนะขอ back กลับไป order จุดจุดจุด my list ไม่มีจริงด้วย ทำไมไม่มีล่ะ แล้วถ้าเราบังคับล่ะ พิมพ์เข้าไปที่ sourcing sourcing จุด alibaba จุด com นะครับ คือตอนนี้ล็อกอินด้วย test account ที่เป็น Gold Member สาม ปีนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ sourcing solution ผมจะไป submit R F Q โอเค เข้าได้นะ แล้วเดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะมี error ไหมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด buy แล้วนะ อยู่ในโหมด buy แล้ว เหมือนเดิมเลย natural soap category เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม ทำมาหลายรอบละก็จะเร็วขึ้นนะครับ sourcing type เป็น customize product ต้องการแบบ O E M sourcing purpose เอ่อสำหรับขาย resale quantity เอา ห้าพัน ชิ้น F O B เอ่อราคาทีนี้ขอถูกๆนะ ศูนย์จุดห้า อยากได้กำไรเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันต้องมีค่าส่งค่าอะไรอีกเนาะกลิ่นเอาเป็น สตรอเบอรี่นี่มันน่าจะเกรดล่างนะ เอากลิ่น honey มั่งกลิ่นนมดีกว่า นมข้าวอะไรเงี้ยนะกลิ่น milk เอ่อ type type เป็น bath soap สบู่อาบน้ำ ingredient เหมือนเดิมนะ herbal เอ่อแหมราคานี้ herbal อาจจะไม่มีนะ งั้นเอาเป็น mineral แล้วกัน ที่ทำจากแร่ธาตุนะครับเอ่อ age adult detail มันก็จะไม่ได้เป็น handmade สิ งั้นลบผมลบ handmade ออก more natural soap ผมลบคำว่า organic ด้วย มันไม่น่านิกได้ I want to buy natural soap เอาสั้นๆ อย่างนี้ ใส่เข้าไป รูปภาพ ใส่เข้าไป ต้องการสบู่แนวนี้ ใส่เข้าไปสักสองรูปนะครับ Certify ไม่เอาซะหน่อย เอฟ ดี เอ เดี๋ยวยี่ห้อแปลกๆโผล่มา เอฟ ดี เอ โอเคเอ่อ method ส่งเรือมา ประเทศไทย ship in สามสิบ วันเลย ไม่รีบ ที ที submit submit ไม่ได้จริงด้วย error notification Your buying request was not posted successfully. Maybe because you have posted too many times or your post has been identified as security risk. ชัดละ ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ Gold Member Post ไม่ได้นะครับ แต่ว่า Free Member Post ได้ไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวจะไปตามแก้ไขต่อให้นะครับ ในระหว่างนี้ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเสนอ request for quotation เนี่ย อาจจะใช้ free member ทำไปก่อนนะฮะ เพราะนั้นตอนนี้ทำไม่ได้ชัดเจน